อยากจะให้อีกสักหนึ่งราศีค่ะนะคะณวันนี้ค่ะนะคะ วันนี้นะนะคะ วันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่เสียค่ะ เอาเป็นว่าให้ไปค่ะ ก็คือวันนี้พรุ่งนี้ค่ะนะคะ ราศีพิจิกก็เป็นราศีที่ดีค่ะนะคะ เป็นราศีที่ออกเดทได้ดีนะคะ ออกเดทดีนะคะ ราศีพิจิกนะก็คือวันนี้พรุ่งนี้ค่ะนะคะ แต่ต้องซิกแซกพลิกแพลงนิดนึงนะนะคะ ไม่ได้อะไรง่าย ๆ ค่ะ ต้องมีการแลกเปลี่ยนนิดนึงค่ะ เล่นแร่แปรธาตุนิดนึงค่ะนะคะ ชิงไหวชิงพริบนิดนึงก็แล้วกันค่ะ ถ้าจะไปนะคะ ถ้าจะไปออกเดทนะคะ หรืออย่างนั้นก็คือคู่สัญญาคู่กรณีนะคะ วันนี้เงินนะคะวันนี้กับพรุ่งนี้ค่ะนะคะ เรื่องการเงินกับเรื่องการออกเดทนะคะ ผู้หญิงเราจะค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะนะคะ คนไหนที่นะคะจะออกเดทออกอะไรก็ดีค่ะนะคะนะการเงินดีไม่เสียนะคะถ้าเห็นแล้วก็คือสวยๆนะคะนะได้ทั้งวันเลยนะก็คือวันที่ 9 วันที่ 10นะคะนะถึงจะมีเครียดบ้างค่ะเครียดบ้างไม่ค่อยได้ดั่งใจเต็มร้อยนะคะ แต่จริงๆก็คือเราก็จะได้เงินมาค่ะ แต่มันเป็นแบบว่าเจอแล้วจาก แต่ถ้าเราไม่คิดมากนะคะ ถ้าเราไม่คิดมากคิดอะไรก็ดีไปค่ะนะคะนะเป็นการได้เป็นการเจอเจอและจากอาจจะไม่ได้เจอคนเดียวค่ะ อาจจะเจอสองคนได้นะคะ คนนี้ก็ได้ คนนี้ก็ได้แต่ไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ ถ้าออกเดทคือสับรางได้สบายสบายเชียร์นะ ราศีก็คือราศีพิจิกค่ะนะคะ ในช่วงจังหวะ 90 นะคะนะราศีพิจิกค่ะ